สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่ผู้ใจบุญนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่ผู้ใจบุญเข้าคลิปแรกเด้อค่ะ คลิปแรกนะคะ ที่ร้านเพิ่นจับไม้ซิมซี่ให้18สองไม้นะคะ เพิ่นก็เลยบวกกันเพิ่นว่าอาจสองไม้อาจจะเป็น28กับ18นะคะ เพิ่นตีเป็น418 428นะคะ เลขก็ออก782นะคะ แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย แม่แล้วให้เน้นๆคือ72ล่างนะคะ เลขออก82บนนะคะ บ่เข่านะคะ เข่าคลิปแรกนะคะงวดนี้แม่เพิ่นกับฝันแล้วนะคะฝันต้องงวดนะคะ เพิ่นก็อยากให้นนทิยาเอามาแบ่งปัน FC เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะฝันแล้วฝันเน้นสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญงวดวันที่1กันยายน2566นะคะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าดีจ้า
แม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
โชคดีอยู่จ้าบ่ได้บ่หลาย
โอ้ยหนูซื้อตั้ง1881อัน8228หนูว่ามันเลขจ่ายเครื่องหนูบ่ได้จักบาท
เอ้าอยู่ทางนี้เพิ่นจ่ายเต็มเด้จ้ะ
อ๋อบ้านแถวบ้านนนทิยาบางเจ้าก็บ่รับบางเจ้าก็จ่ายเครื่อง
ลูกสาวเขาก็ฝันว่าเขาได้ตักปลาสองเข่งเขาก็ซื้อเป็นซื้อน้ำหลานซื้อ8228เขาก็ได้อยู่200จ้ะ
เพราะว่าหนูว่าแม่ว่าเพิ่นจับ จับไม้ซิมซี่ขึ้นสองไม้มีแต่1881หนูก็นำตัวนั้นแล้วหลาย
แม่เลยบอกว่ากันไว้28แม่ก็เลยซื้อ50 บาทลูกสาวซื้อ200กันไว้
บ่มีผู้ใดได้เลยมีแต่ว่าเลขจ่ายเครื่องบ่คิดว่ามันจะออกมาเป็นเลขดังเลขอัน
อยู่ทางนี้เพิ่นจ่ายเต็มแม่จ้ะ
บ่คือกันเนาะ
จ่ายเต็มอยู่บ่เลขอันบ่หลายจ้ะแต่ว่าแถวนี้แม่ฝัน
อ๋อหลานน้อยบ่ทันจับบ่คะแม่
หลานน้อยที่จับเขากำข้าวสารวันที่24จ้ะ
อ๋อวันพระ
แต่วันพระเพราะว่า
จ้าจ้า
แกเห็นหยังแกก็อยากจับอยากจับก็เลยว่ากันบอกกันหมู่บ้านนี่ว่าเฮาให้จับวันพระเนาะหลวงพ่อเลยทวงให้ว่า เด็กน้อยคนนี้ที่นำโชคมาให้โชคใหญ่อยู่เด้อก็เลยคิดว่าเฮาต้องให้จับข้าวสารเนาะก็เลยวาจั่งซี้
กับ
บอกกันหมู่บ้านแต่วันพระเดี๋ยวจังใดแม่ก็สิโทรติดต่อนนทิยาอีกอยู่อันพุ่นละโค้งสุดท้ายพุ่นละ
ไทยเพิ่นกำค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันแต่แถวๆนี้นะแม่ก็ฝัน ขึ้นแรกแม่ก็ฝันว่าได้ไปใส่บาตรอยู่วัดไปวัดนั่นล่ะคนหุ่มเบิงทั้งผู้เฒ่าผู้หญิงหุ่มเบิงแต่ว่าเป็นพระได้ว่าเป็นพระพุทธรูป
ค่ะ
ทองเอาเพิ่นเอาทองมาโอบโอบโอบบัดนี้เพิ่นก็เลยฮ้องบอกว่า คันผู้ใดอยากมีโชคงวดสิมานั่นให้มาจับทองเด้อจับที่หลวงอันตูหลวงพ่อนี่ละว่าซั่นหมู่แม่ก็โมนไปจับเอามาแปะเจ้าของแต่ว่าพระนี่เป็นพระอีหลีเป็นพระพุทธรูป
อืม
เหลียงอารามแสงประกายขึ้นไปเว้นขึ้นนี่ไหมจ้า
อืมฝันดีให้
บัดหมู่แม่ก็เลยไปจับบัดนี้ คืนที่สองมาคืนวันที่18แม่ฝันคืนวันที่17กับ18 บัดนี้แม่บ่รู้ว่าแม่ไปไสนำถนนไปก็ไปเห็นผู้เฒ่าอาบน้ำหลายหลายคน แม่ก็เลยย่างไป ย่างไปเนี่ยแสงแหวนนี่คือแสงตะเวนจ้าไปเหลียงอร่ามงามแม่จ้า
อืม
ผู้เฒ่าก็อาบน้ำเล่นน้ำอยู่แม่ก็ย่างผ่านไปมันแสงเหลี่ยมงามเหลียงอร่ามหลายแม่ก็เลยส่องเบิ่ง แหวนงามงามแม่ก็เลยเอาแม่ก็เลยถือแลนหนีมาใส่กระเป๋า พอดีผู้เฒ่าคนหนึ่งก็ขึ้นจากน้ำขึ้นเป็นเพิ่นก็เลี้ยวหาแหวนนั่นแหละ อันนี้กับเพิ่นก็ว่าถามแม่แต่ว่าเห็นแหวนบ่เพราะว่าแม่ย่านเพิ่นเอานำแม่เพิ่นก็ใส่กระเป๋าแล้ว
จ้า
เพิ่นก็แลนขึ้นมาแม่ก็ถือแหวนแลนหนีย่านเพิ่นเอาคืนแม่จ้ะ
จ้า
อันแม่ก็เลยมาตามทำนายฝันของแม่น่ะค่ะแม่ฝันลักษณะนี้ เลขที่เป็น05แม่จ้ะ
<laughs> หนูกำลังจะว่าแม่ว่าเลย
เพราะว่าแม่ฝันแบบนี้เท่านึง
หนูว่าคันแม่บ่ตี 05หนูก็สิตี05
เอาแม่ตีเดี๋ยวมานี่แม่ก็เลยมาเบิ่งประจำวันเบิ่งตารางเลขืแม่ของแม่แม่เคยฝันแบบนี้แม่ที่ได้05คันแม่ก็เลยติดบอกน้องที่ย่าไว้เลยว่า05นี่แหละจ้ะ
อ ม อืม ถ้าเลขสามตัวเด้แม่
105เพราะว่าแหวนวงหนึ่ง
บ่ได้เป็น405บ่แม่ แม่ได้เอาใส่มือบ่
แม่เอาใส่มือเหรอจ้ะแต่แม่เห็นว่าเป็นวงเดียวหรือน้องที่ย่าตีแบบใด
งวด เว้าไม่คือไม่ปีที่แล้วหนู น้องต้าฝันว่าไปซื้อแหวนไปซื้อทองเขาจะเอาแหวนทองให้แล้วก็ใส่ซุปใส่นิ้วมือแล้วแกก็กลับมาบ้าน แกบอกว่าแกตีบ่เป็นหนูก็เลยตีให้405เลขออก405ตรงๆเลย แต่ว่าน้องต้าเขาอายุน้อยๆบ่ทันอายุหลาย
แต่ว่าแม่ แล้วแม่เคยฝันแบบนี้เลขมันออก05แต่ว่าเลขสามตัวแม่บ่ได้ตีเพราะว่าคันแถวนี้แม่เรียกว่าแหวนวงหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งกลมๆก็ต้องเป็นศูนย์
ค่ะ อ๋อแม่
นิ้วมือแม่จับก็เป็นหาแม่ก็เลยตี105มัน
แม่ตี105
แต่คันจังนนทิยาตีก็เอาก็ได้จ้ะหาเทีย
อ๋อนนทิยาตีเป็น405
จ้ะแม่ก็เลยบอกว่าให้เป็นแนวทางสะก่อน
แต่ว่าเลขสองตัว เลขสองตัวนี่05หางเดียวมันบ่ค่ะแม่
05กับ10จ้ะของแม่
อ๋อกับ10
จ้ะเพราะว่ามันในบัตรตารางมันเป็น015โอน105แม่จ้ะ
มิ ค่ะ
แม่ก็ลองจับลองเบิ่งเพราะว่าเคยฝันแบบนี้มันสิออก05แม่0550นี่แหละจ้ะ
ถ้าตัวเน้นนี่คือ05เลยแม่นบ่แม่
จ้าจ้าจ้า แม่เคยฝันแบบนี้มันออกไหมจ้ะ
แม่นถ้าหนูฝันมันก็ออก
ปล่อยให้เป็นแนวทางก่อนจ้ะแต่ว่าคันหลานจับเขากำข่าวสารเดี๋ยวจังไรที่บอกนนทิยาอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
ค่ะสรุปมาแนวทางของแม่ผู้ใจบุญงวดวันที่1กันยายน2566แม่ฝันว่าได้แหวนวงหนึ่งแม่ตี105แต่ว่านนทิยาตีเป็น405
จ้ะ จ้ะ
ตัวเน้นแม่ให้05กับเลขสองตัว
0550ละกลับกันแน่จ้ะบ่หันมันบ่ได้กลับ แต่ว่าแม่กลับอยู่แต่ว่าแม่ลงคลิปบ่ได้กลับจ้ะ
0550 0550
จ้ะแต่ว่าหันแม่ออกแม่บอกกับ28เนาะแต่ว่าแม่ซื้อได้82อยู่จ้ะเพราะหันลงคลิปบ่กลับจ้ะ
อื ม สรุปว่าแนวทางของแม่จะมี 0550 0110
จ้าคือว่าล้างบนไว้โลดจ้า
เลข 3ตัวเนี่ยคือ105 ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้
จ้า จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ
จ้าแต่ว่าหลานกำข่าวสารติดต่อนนทิยาอีกเทียหนึ่งก่อนจ้า
ค่ะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ค่ะ
จ้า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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้โชคดีโชคดีทุกคนทุกคนเด้อนนทิยาเด้อ FC ทุกคนจ้า
ค่ะสาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญนะคะแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้แหวนวงหนึ่งนะคะเพิ่นเอาใส่มือนะคะเพิ่นกตีเลข3โตนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งอีกรอบนะคะ แม่แล้วตีเป็นเลขแม่ผู้ใจบุญเพิ่นตีเป็นเลข3โตจะเป็น105นะคะเพิ่นบอกว่าแหวนวงหนึ่ง แต่ว่าโตนนทิยาตีนนทิยาว่าเป็น405เพราะว่าแม่เพิ่นกับว่าท่านได้เฒ่านะคะเพราะว่านนทิยาเคยตีให้น้องต้าฝันว่าได้แหวนวงหนึ่งใส่มือนนทิยาตีให้405เลขออกตรงๆคือ405ถ้าจำบ่ผิดน่ะจะเป็น ปีที่แล้วนะคะ สำหรับเลข2ตัวแม่แล้วว่าตี5005แต่ว่าวงกลมให้05นะคะเลข2ตัวจะมี05 50 01 10ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่ผู้ใจบุญนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ